กิวกิวเต้บางนา เนื้อที่นี่จะไม่มีบุฟเฟ่ต์นะฮะก็จะเป็นพรีเมียมเนื้อแบบพรีเมียมก็ ราคาก็300จนถึง 4,000 5,000 ประมาณนั้นนะฮะ แต่พี่แว่นสั่งมาก็ อันนี้น่าจะเป็น หมูสามชั้นหรือเปล่าหรือว่า signature กิวเต้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นี่ในหมูสามชั้นหมัก นี่ ส่วนไอ้นี้ก็เป็นซี่โครงฮะเป็นหมูนะนี่เป็นหมู อันนี้คือ signature กิวเต้ครับ จานนี้ 1,100 บาทนะครับแพงหน่อยครับแต่ก็ลองกินดูครับ เป็นเนื้อหน้านี้ มาแล้วฮะ เนื้อ signature กิวกิวเต้นะฮะ ขอลองแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่หันกล้องนะ จัดได้ว่าเด็ดฮะ นี้ซี่โครงหมูนะฮะอันนี้ จัดว่าเด็ดเหมือนกัน โดยรวมก็ถือว่า อาหาร ไปถึงพวก ของสดนี่ค่อนข้างพรีเมียมเหมือนกันนะครับผมแต่ติดตรงที่ราคาบางจาน บางเมนูก็แพงไปนะฮะ แต่ก็ตามราคาแหละครับผม นะโอเคครับใครหิวก็ ไปหาของกินกันได้นะคือค่ำคืนนี้นะฮะ <laughs> โอเคครับผมครับ